หวัดดีค่ะ มื้อนี้เราสิพาไปจอบเบิ่งหน่อไม้กันเด้อ อากาศดีดีแดดแท้แดดว่าพู้นน่ะ ว่ามันสิมีหน่อไม้บ่ ไปกันเลย ดอกไม้งามงาม ไม้บักงามงามเลย มื้อนี้เราสิไปไสมาเบิ่งกัน เรามาฮอดหม้องแล้ว เราสิพากันมาจอบเบิ่งหน่อไม้ ว่าหน่อไม้มันสิออกบ่ แต่ว่าบ่ได้เอาดอกเด้อ มาเบิ่งซื่อซื่อ ย้านเขาจับ <laughs> เด้ ป่าหน่อไม้ เห็นบ่น้อมันเป็นแดด แดดส่อง
ไปทายทางนั้นมา
ป่าหน่อไม้ อั่น บ่แม่นป่าหน่อไม้เดะน่ะ รั้วเขา รั้ว รั้วบ้านเขา อย่าเด็ดเด้อ รั้วบ้านเขา แต่ว่าหน่อไม้มันออก เรา คันยามมันออกเราก็พากันมาลักกันอยู่นี่แหละ
กำลังสิออก
เด้ หน่อไม้น่ะ เด้ กำลังปลงขึ้นมา เด้ ฝนยังบ่ตกใส่มัน คันฝนตกใส่มันล่ะ มันก็สิออกเต็มเลยนี่หม้องย่างนี่ เห็นบ่ ทางย่างนี่ มันก็สิออกมาเต็ม คันเราบ่มาลักเอา เขาก็ตัดทิ้งซื่อซื่อ บ่มี ยังบ่ออก ออกหน่อยหน่อย ออกเท่านั้นล่ะ
เอาพูดกันแล้ว
โอ้ ฝั่งนั้นเต็มลากลากเลย
นี่เด้นี่เด้นี่เด้น้อยๆนี่แม่นเบิดนี่
ไส
นี่เด้นี่นี่
โอ้ มันกำลังออก
ก็รอแกได้นี่ หากระโปรงหากระโปรงนี่เด้
เด้ เด้
นี่เออ
เด้ มันกำลังปลง
อืมนี่
ดำดำนี่
น้ำน้ำนี่แม่นเบิดแล้วนี่นี่
เด้ นี่
นี่
ดำดำปอดลอดแปดแลดนี่แม่นหน่อไม้เบิดนี่ นี่นี่ ใส่ละ นี่เป็นหน่อปอดลอดอยู่นี่ อืม หน่อไม้ มันรอฝนมั้ง
เออน้อยน้ำมันเนาะ
อืม หลายอยู่มันหั้งบ่คือทันยาว เด้
อยู่อยู่แก่คุณหลายกว่าที่อยู่แก่ที่แห่งหลาย
มันเป็นนั่นหม้องจอดรถแล้วก็ในตึก รั้ว รั้วล้อมด้วยกอไผ่
แม่นเบิดเลยครับครับ แม่นเบิดเลยน่ะ
เป็นนั่นรั้วอันนั้น
มาพุ่นน่ะ
ป๊าด ดำจึกผึกอยู่นี่แม่นเบิด
แม่นเบิดเลยนี่น่ะ
นะ นี่นี่ ป๊าด
หน่อไม้เบิดนี่ อืม
หน่อไม้ยังบ่เบิดหน่อไม้กำลังสิขึ้น
อืม
<laughs> พู้นน่ะแม่นหน่อไม้เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือมาหลายแท้
อืม
พู้นน่ะ
โอ้ทำมาเบิ่งฝั่งนี้เนี่ย
สากลากอยู่แม่นหมด
มาเบิ่งฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้
มันหั้งคันได้ยาวซื่อๆ
คุณน่ะยาวบ่คุณ
ป๊าดทางนี่ เป็นแถวไปพู้นแม่นเบิดเดะน่ะดำๆน่ะ
ที่แม่นมันขึ้น
น้อยอยู่ ป๊าดคือมางามแท้
เอาไปแกงวะ
บ่แหล้ว เอาไปแกงจั่งใด ตัดปอดแปดๆพู้น ฮึ
อยู่ในกอก็เต็มอยู่เนี่ยนะคุณน่ะ
แม่นหมด
อยู่ในน้ำกอน้ำกอไผ่กอพุ่น
หลายคักหลายแน่
อันนี้อยู่ข้างนอกซื่อๆเนี่ย
ป๊าด หน่อไม้ พามาจอบเบิ่งหน่อไม้ นี่ เป็น
อยู่ในพุ่นในกอทางใน
ไหนกะ ในรั้วเขาเนาะ
ต้องเข้าไปฟังนั่นพุ่นไป
เรามาจอบเบิ่งซื่อซื่อเราบ่ได้มาเอา
สอง อืม
เด้เป็นรั้วล้อมอยู่จั่งซี้เดะ หม้องจอดรถเขา ยามมันขึ้นมายาวยาวเขาก็มาตัดทิ้งเบิดแล้วนำหมู่นี้น่ะ เราก็มาลักเอาไปแกง
คนเอเชียมาเอาไปกิน
อืม ก็ลักเอาแหล้ว มันว่ามันบ่แพงมันก็เว้าให้อยู่เดะเวลามาเอา
มันกำลังแตกขึ้นน้อยๆนี่พุ่นน่ะ
ตัดทิ้งหั้ง หั้งบ่ให้คนกิน
น้อยๆนี่กำลังแตกขึ้นพุ่น
อืมนี่ เต็มอยู่ ปะเรา